Lovely Sakura ภูมิใจเสนอ รับอะไรดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ คุณซูเปอร์ฮีโร่ของเมือง รับอะไรดีครับ
ผมเอาสเต็กที่หนึ่ง
รับเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อไก่ดีครับ
เนื้อไก่ก็แล้วกัน
ไม่ทราบว่าเอาไก่บ้านหรือไก่ป่าครับ
ไก่บ้าน
เอาแบบสุกมากหรือว่าสุกน้อยครับ
สุกพอดีพอดี
จะให้ย่างด้วยเนยหรือน้ำมันดีครับ
น้ำมัน
แล้วเอาเป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันปาล์มครับ
น้ำมันปาล์ม
ปาล์มกุ๊กหรือว่าปาล์มมรกตครับ
ดูปากและดูหน้าผม น้ำมันมรกต
ฝาเขียวหรือว่าฝาเหลืองครับ
ฟังนะ ไปซะก่อนที่ฉันจะเผาแก
ให้ผมไปด้วยแท็กซี่หรือว่ารถเมล์ดีครับ
หืมกวนนะ ฉันจะสังหารแก
ด้วยมีดหรือว่าด้วยปืนครับ
แกน่ะไปเรียกผู้จัดการมาดิ
ได้สิครับ แต่ว่าให้ผมโทรหรือว่าเดินไปเรียกครับ
เฮ้ย โอเค ข้ายอมแล้ว ไม่กินก็ได้วะ ร้านนี้มันขายข้าว หรือว่าขายขำกันแน่วะ
โอ้โห ร้านนี้กวนได้ใจมากเลยค่ะ น่าสงสารเต้าเหมียวนะคะเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สอบ หลายคนมีเวลาดูน้อย ดังนั้นพี่เน้นคลิปสั้นๆไว้ก่อนนะคะ ฝาก FC ใหม่ที่ชอบ Subscribe และกระดิ่งช่องด้วยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ